ส่งมาตรา สามสิบเก้า ยังไงให้ได้รับบำนาญเยอะมาฟังกันนะครับ เราดูคลิปวิดีโอนะครับไปแล้วว่าช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับไม่ควรส่งมาตรา สามสิบเก้า เพราะจะทำให้ฐานนะครับจะทำให้ได้รับบำนาญที่เยอะ เพราะเหตุของฐานเงินสมทบมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยมันฐานอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ พอเราอยู่มาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายมันใช้ฐานนั้นในการคำนวณฐาน สี่พันแปดร้อย เนี่ยมันน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับมาตรา สามสิบสาม ซึ่งใช้ฐานเงินเดือนของคุณไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับพอฐานมันน้อยเนี่ยมันเป็นผลให้ได้รับบำนาญที่น้อยลงไปนะครับและก็เป็นเหตุผลให้หลายคนที่ไม่รู้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปต่อได้บำนาญน้อยไปด้วยนะครับ แต่คลิปนี้นะจะมาบอกวิธีการนะครับว่าทำอย่างไรนะที่คุณสามารถต่อมาตรา สามสิบเก้า ได้ด้วยและยังได้รับบำนาญที่เยอะด้วยนะครับ เรามาฟังกันนะ สมมุตินะครับผมทำงานมานะครับ ยี่สิบสาม ปีนะส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปีไม่ใช่ทำงานมา ยี่สิบสาม ปีทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปีนะครับแล้วก็ครบอายุ ห้าสิบห้า พอดี ผมออกจากงานปุ๊บ ผมยื่นรับบำนาญก่อนเลย นะครับยื่นรับบำนาญก่อนเลยได้ สี่พันแปดร้อย นะด้วยฐานเงินสมทบของผมสูงสุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมก็จะได้ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผมยื่นรับบำนาญประมาณ ห้า เดือน เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราออกจากงานเนี่ยมันจะมีช่องว่าง หก เดือนที่ยังคุ้มครองอยู่และเป็น หก เดือนที่สามารถ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้นะครับผมเลือกบำนาญสัก ห้า เดือน มา รับบำนาญ ห้า เดือนปุ๊บ ผมค่อยสมัครเข้ามาตรา สามสิบเก้า นะครับในเดือนก่อนถึงเดือนที่หกก็ได้นะรับมา ห้า เดือนแล้วก็จะขึ้นเดือนที่หกแล้วผม ยื่นสมัครมาตรา สามสิบเก้า เพราะเราอยากเข้ามาตรา สามสิบเก้า อ่า ระบบจะหยุดจ่ายบำนาญนะครับจะไม่จ่ายบำนาญในเดือนที่หกของผมแต่จะจดจำเงินบำนาญที่ถูกคำนวณไว้ด้วยฐานเงินสมทบมาตรา สามสิบสาม เดิม นะถูกไหม มันจะจดจำเอาไว้ เมื่อผมจ่ายมาตรา สามสิบเก้า ไปเรื่อยๆและ เมื่อใดก็ตามที่ผมรู้สึกว่าไม่เอาแล้วมาตรา สามสิบเก้า ผมไม่ส่งแล้วผมไปยื่นลาออกจากมาตรา สามสิบเก้า ผมก็จะกลับมาคิด นะครับคำนวณด้วยยอดฐานคิดเดิม ของมาตรา สามสิบสาม ที่เคยได้บำนาญไปแล้วแต่ก็จะมีการนับอายุนะครับนับอายุการส่งจำนวนปี ต่อด้วยถ้าคุณส่งมาตรา สามสิบเก้า เพิ่มไป คุณอาจจะได้เพิ่มขึ้นนะครับทุกๆ สิบสอง เดือนเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นวิธีการนะที่ทำให้ คุณสามารถสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้ด้วย และก็ยังได้รับบำนาญฐานเดิมได้ด้วยเพียงแค่อายุห้าสิบห้าปุ๊บคุณออกจากงานหรือห้าสิบหกออกจากงาน คุณรับแค่ห้าเดือนก่อนแล้วค่อยไปสมัครมาตราสามสิบเก้าอ่าอันนี้ก็ทำได้ แต่ในชีวิตจริงผมเข้าใจทุกคนที่มาฟังแล้วกำลังถามเอ๊ะในใจในชีวิตจริงคนเราเนี่ย หลุดออกจากงาน เอ่อหลุดออกจากงานก่อนห้าสิบห้าบางคนสี่สิบแปด บางคนห้าสิบ ถามว่าแบบนั้นทำอย่างไรนะแบบนั้นทำอะไรไม่ได้ เพราะเงื่อนไขเนี่ย เงื่อนไขพวกนี้มันพัวพันกัน เงื่อนไขของมาตราสามสิบเก้าจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อต้องออกจากงานนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงระยะเวลา หก เดือน ถึงจะสามารถกลับเข้าไปทำงานมาตราสามเอ่อกลับเข้าไปส่งมาตราสามสิบเก้าได้ คราวนี้ถ้าคุณอายุ สี่สิบแปดอย่างเงี้ย แน่นอนว่าอายุสี่สิบแปดมันรับตัวบำนาญไม่ได้ นะครับพอรับบำนาญไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดต้องการสมัครมาตราสามสิบเก้าเนี่ยมันก็มีช่วงแก็บแค่หกเดือน ถ้าไม่คิดจะกลับเข้ามาทำงานอีกในอนาคตมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นนี่คือข้อจำกัด ที่ บางท่าน เป็นอยู่นะก็คือ ออกก่อน อายุห้าสิบห้า นะครับ มันก็เลยไม่สามารถทำ แบบที่ผมแนะนำไปได้ว่าแบบเนี้ย work นะถ้าจะส่งมาตราสามสิบเก้า เพราะสมมุติถ้าผมทำงานไปเนี่ยอันนี้สมมุตินะเพราะผมอายุยังไม่ถึงหรอกอีกหลายปีเลยแหละนะครับผมเพิ่งสามสิบต้นๆเอง เพราะว่า ถ้าผมอยากจะโฟกัสสามสิบเก้า และผมเป็นคนที่ทำงาน รักในการทำงาน รักใน การอยู่ในบริษัท นะครับ ผมคงทำงานไปอายุอายุห้าสิบห้า แล้วก็ใช้วิธีที่ผมบอกนะก็คือ พอออกปุ๊บยื่นรับบำนาญเลยห้าเดือนนะครับแล้วเดือนที่หกผมสมัครมาตราสามสิบเก้าเพื่อได้รับสิทธิประโยชน์นะ เพราะว่าสิทธิประโยชน์มาตราสามสิบเก้าเนี่ย สิทธิประโยชน์ประกันสังคมเนี่ย จริงๆมัน มันแล้วแต่คนในส่วนของประสบการณ์ของการรักษาพยาบาล นะมันแล้วแต่คนบางคนบอกว่าใช้บัตรทองดีกว่า บางคนบอกว่าใช้ประกันสังคมดีกว่า ผมว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่ของ แต่ละคนในโซนโซนนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยผมเคยมีประสบการณ์ทั้งบัตรทองแล้วก็ประกันสังคมเพราะนั้นจะเห็นความต่าง บัตรทองเอ่อประกันสังคมเนี่ย จากประสบการณ์ด้วยตัวเองบัตรทองจาก ตัว คุณแม่ นะครับ ประกันสังคมเนี่ยจะพบว่า คนไม่เยอะเท่าบัตรทอง นะครับ คนละโรงพยาบาลนะ ประกันสังคมผมอีกโรงพยาบาลหนึ่งบัตรทองจะอยู่ในโซนใกล้ๆพื้นที่ใกล้ๆบ้าน ในขณะที่บัตรทองเนี่ยคนค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่เลย และคนเยอะมากในแต่ละวันแล้วก็ต้องต่อคิวค่อนข้างนานใช้เวลาเกือบ ครึ่งวันนะครับในการไปหาแต่ละที มันก็เลยเป็นประสบการณ์ว่าอ่ะแบบรูปแบบนี้มันค่อนข้างต่างกันพอสมควรแต่ส่วนเรื่องการรักษาเนี่ย อ่าไม่ได้ต่างกันมากยาเยอะไม่ได้ต่างกัน อะไรมากนะครับ เพราะนั้นก็แล้วแต่ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นยังไงนะเพราะแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันไงโรงพยาบาลด้วยมาตรฐานโรงพยาบาลเหมือนกันแต่ในเรื่องเรื่องของการจัดสรร นะครับจัดสรร คิวหรืออะไรพวกนี้มันแตกต่างกันอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของปริมาณ ผู้ป่วยด้วยที่เข้าไปรับการรักษาก็ย่อมแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะนั้น วิธีการเนี้ยมันคือวิธีการทำให้ได้รับบำนาญที่เยอะ แล้วก็ยังสามารถส่งมาตราสามสิบเก้าได้แต่ก็จะมีข้อจำกัดนะ เพราะว่า ด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถที่จะทำได้ใน ใน ทุกๆคนนะ นะเพราะผมเข้าใจดีเลยผมอ่าน อ่านคอมเมนต์ทุกวันเลยนะ และผมเห็นคนเลยว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ไป รับบำนาญเออไม่ใช่ออกจากงานตอนห้าสิบห้าซะเมื่อไหร่ล่ะ บางคนออกตอนอายุสี่สิบแปดบ้างห้าสิบต้นบ้าง บางคนออกเร็วขนาดนั้นสามสิบแปดก็ออกแล้วอะไรเงี้ยหรือสี่สิบก็ออกแล้ว ซึ่งไม่ได้ออกตอนอายุห้าสิบห้าซะเมื่อไหร่มันทำให้ไม่สามารถทำเงื่อนไขให้ได้รับบำนาญเยอะแล้วก็ส่งมาตราสามสิบเก้าได้ด้วย เงื่อนไขนี้มันก็เลยทำไม่ได้นี่คือข้อจำกัด ของตัวเงื่อนไขแต่ถ้าใครทำงานมาจนห้าสิบห้าเนี่ย เข้าเงื่อนไขเลยคุณ โฟกัสที่อยากจะส่งมาตราสามสิบเก้าดูแลคุณไปด้วยและเบื่อแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปรับบำนาญ แต่ไม่อยากให้บำนาญเยอะเอ้ยไม่อยากให้บำนาญน้อยก็ใช้วิธีการแบบนี้ได้นะครับก็ลองดูนะก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ